มีโอกาสจะชิงลาออกก่อนไหมฮะอาจารย์
ไม่
โอ้โหอาจารย์ตอบเร็วมากเพราะอะไรฮะ
จะได้เห็นจะได้พูดกับสาธารณะได้ว่าถูกรังแกอีกแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ลาออก
อ่าจะลาออกมันควรจะลาออกไปนานแล้วควรจะลาออกตั้งแต่ถูกแขวนแล้วนะทันทีที่ถูกแขวนนี่มันก็ควรจะลาออกแล้ว
ถูกแขวนถูกปล่อยคลิปนะ
ความจริงก็ควรลาออกตั้งแต่ก่อนถูกแขวนเมื่อถูกแขวนก็ทันควรจะลาออกทันทีแต่นี่ไม่แสดงว่าสู้ตาย
ครับ เพราะฉะนั้นจะมาลาออกอะไรตอนนี้
ครับ
ไม่มีทาง
ครับ
ฟันธงเลยอาจารย์
ขอโทษนะคุณทักษิณอยู่นอกประเทศก็ยังสู้เลย
อื
แล้วก็อยู่ในประเทศเนี่ย
ม อืม
เรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ไม่ต้อง
จะไม่
มีไหมฮะชิงลาออก
ถามเลย ไม่ชิงลาออกก็สู้สู้
ไม่มีศูนย์เลย
สู้
สู้
สู้แน่นอน
สู้มาถึงวันนี้ต้องสู้แล้ว
ครับ
ศาลนัดแล้ว
อ่า อ่า
อืม
ใช่ไหมศาลนัดให้ไปชี้แจงด้วย
ครับ
อ่า
ไอ้ไปชี้แจงไม่ชี้แจงอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าลาออกสิถือว่ายอมแพ้
อืม
ถือว่ายอมแพ้
ครับ
อ๋อ
สู้จนถึงที่สุด
ผมมองรอด
รอดคือได้เป็นนายกต่อเพราะอะไรฮะอาจารย์
ครับ เพราะวันนั้นเป็นไม่ได้มีอะไรที่มันผิดกฎหมายนี่
หมายถึงคลิปเสียงเหรอฮะ
หมายถึงคลิปเสียงในทางการเมืองเสียหาย
อ่า
ในทางการเมืองผมเห็นว่าควรลาออกอย่างยิ่งเลยแต่ว่าเอาผิดคงหาที่ผิดไม่ได้
อืม
ง่ายๆสุดก็คือส่วนตัวพูด
โทรศัพท์ส่วนตัว
โทรศัพท์ส่วนตัว
อ๋อ
ไม่ได้เป็นการเจรจาแบบทางการทูตครับ
การทูต อ๋อ
ผมว่ารอดยาก
อ่า
อ่า
รอดยากแปลว่าไม่รอด
คือคืออย่างนี้คือไม่รอด คือจริงๆแล้วเนี่ยทางการเมืองผมเห็นด้วยกับอาจารย์คือไม่รอดอะทางการเมืองเนี่ยยังไงก็ไม่รอด
<laughs> ครับ อืม
ทางกฎหมายเนี่ยถ้ารอดก็ไม่รอดทางการเมืองนะคือหมายความว่าสมมติหลุดจากคดีศาลตัดสินว่าไม่ผิดจะคะแนนเท่าไหร่ก็ตาม
ก็ไม่ควรจะรอดทางการเมือง
อ่า
ทางการเมืองความชอบธรรมของคุณแพทองธารก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นมันเป็นโอกาสไม่รอดเพราะว่าทางการเมืองมันไม่ควรรอดแล้วทาง
หมดไปแล้ว
อืม
กฎหมายมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น